ครับ เสร็จสับเรียบร้อยครับสำหรับเจ้า Triton สี่ประตู สองพันยี่สิบ ครับ มารอเราเอาเรื่องเลยทีเดียวฮะ เป็นงานอัพช่วงล่างนะครับ เมื่อตอนกลางวันก็ผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วครับ ก็เพิ่งเสร็จครับ อยู่ช่วงประมาณทุ่มครึ่งฮะ จะใช้เวลาในการประกอบกันชนหน้าก็พอสมควรนะครับ กันชนหน้านี้ก็เป็นงานของ Hummer ครับที่เราเห็นฮะ เสร็จเรียบร้อยครับหล่อลงตัวครับ ตัวนี้ก็เป็นงานอัพช่วงล่างนะครับ ยกสองนิ้ว นะครับ จัดเป็นยางสองหกห้า เจ็ดห้า สิบหกนะครับ ถือว่าหล่อลงตัวเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้า Triton สี่ประตู ลำนี้ครับจากราชบุรีครับ เด็ดพี่ของเราก็ติดตามทางเพจทาง YouTube นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับ สวยจับใจเลยครับ สำหรับเจ้า Triton สี่ประตูลำนี้ครับใหม่ล่าสุด กันแข้งก็เลือกใช้เป็น งานของออปชั่น โฟร์วิว นะครับ หล่อๆเทพๆครับ ดูด้านหน้าให้สะใจก่อนครับมา หล่อจับใจจริงๆครับกันชนหน้านี่เพี้ย เป็นงานของ Hummer นะครับ เข้าล็อกฮะมีปีกด้วยฮะหน้าข้างนะฮะ ทำได้สวยฮะ มันจะมาช้าหน่อยฮะงานประกอบกันชนหน้านี่จะใช้เวลานะครับ ด้านในก็เป็น โช้ค Profender ด้านหน้านะครับโช้ค Profender สปริงออสซี่ตามสูตรครับ เทพๆอยู่แล้วครับความนิ่มความหนึบเนี่ยมาต้องยกให้เขาเลยฮะ ปีกนกก็เลือกใช้เป็นงานของ Profender นะครับ สุดฮิตสุดฮอตครับ ปรับมุมปรับองศาได้นุ่มนวลแข็งแรงด้วยครับ ยางที่เลือกใช้ก็เป็นงานยางของฮันครุกนะครับ เอ ที สอง ดอกดอกแบบนี้ก็นิ่มๆครับไม่ ไม่ดังเลยครับหลังถนนก็ได้ลุยก็ดีครับ เป็นไซส์สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหกนะครับ แม็กก็เป็นแม็ก เลนโชแม็กครับลายยอดฮิตอยู่แล้วฮะ สวยลงตัวครับ บันไดข้างนะครับเนี่ย บันไดข้างตะแกรงฉีกนะครับเวลาไปลุยไปเบียดเนี่ยไปเบียดต้นไม้หรือจะเบียดคันคูคันคลองนี่ฮะหายห่วงครับ มาต่อเตอกระจายครับแข็งแรงครับ รับรองเวลาไปเบียดนี่ไม่ถึงชายล่างรถเราแน่นอนครับ สบายเลยฮะ ถ้าของเดิมนี่จะจะเป็นมีเนียมนี่จะบุบไปด้วยฮะ อันนี้สไตล์แบบเป็นแป๊บหนาแล้วก็เป็นถ้าโดนนี่เป็นตะแกรงฉีก อย่างหนาครับแข็งแรงครับทนทาน ความสูงที่ได้นะครับจากพื้นขึ้นมาเนี่ยก็อยู่ราวๆประมาณห้าสิบห้าเซน นะครับ ความสูงอยู่ในระดับที่เวลาไปลุยนี่สบายๆเลยครับ โทษทีฮะกล้องไม่ค่อยดีครับวันนี้ ต้องไปถอย iPhone ใหม่ซะแล้ว <laughs> โชคข้างหลังนะครับโชคด้านหลังนี่ก็เป็นอ่า Profender ปรับแปดนะครับเป็น piggyback นะครับ สาดโค้งแรงๆนี่โจ๊บจุ๊บจุ๊บนี่เอาอยู่สบายๆครับ มีกันโคลงด้วยกันไอตัวนี้เป็น balance arm นะครับกันโคลง เวลาสาดโค้งนี่ก็มาเหนือเหลือหลายฮะ นี่ฮะสีขาวๆนี่ฮะ เข้าโค้งนี่หายห่วงครับ ช่างโรเบิร์ตกำลังจูนอยู่ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ มือฉมังครับ NK สี่คูณสี่ครับ กำลังเก็บรายละเอียดนิดหน่อยฮะ พอดีคันนี้มาสายนิดนึงก็จะมีรายละเอียดเรื่องกันชนหน้าจะใช้เวลานะครับ ก็เพิ่งเสร็จนะครับ ก็มีการเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ กันชนท้ายนะครับเป็นงานของ Hummer เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้เป็นไฟสีส้มนะครับ ถือว่าหล่อลงตัวครับ หุ่นทรงของเขานี่มา กำลังดีครับเป็น Triton แอตริสนะครับตัวนี้สี่คูณสี่ diff lock นะครับตัวนี้ใหม่ล่าสุด พอดีถอดด้านบนออกว่าจะใส่ roll bar อ่าเดี๋ยวมาใส่เที่ยวหน้าฮะวันนี้มืดซะก่อน <laughs> อุปกรณ์ตกแต่งของเรามากมายนะครับก็ เพื่อนๆที่พี่ผ่านไปผ่านมาก็แวะชมสินค้าได้เลยนะครับจะเป็นอุปกรณ์แต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับ ล้อยางสปริงล้อแม็ก หรือจะเป็นอุปกรณ์กันชนหน้ากันชนหลังบันไดข้างนะครับมี ทุกยี่ห้อทุกแบรนด์นะครับ ในสไตล์ cross ในสไตล์ออฟโรดก็ แวะเข้ามาชมก่อนครับ ของเราก็ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายเอเชียนะครับ ติดกับศูนย์โตโยต้าไดมอนด์นะครับผ่านไปผ่านมาทางสายเอเชียอยุธยาก็ แวะจิบกาแฟเล่นๆครับ ชมรถ ตกแต่ง สไตล์ต่างๆนะครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ ก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ แวะ ชมสินค้าก่อนตัดสินใจนะครับ ของเราก็จะมีครบวงจรนะครับล้อยางสปริง ที่ที่นี่ก็ จอดรถได้สบายๆเลยนะครับ ว่างครับที่นี่ฮะ เนื้อที่ตรงนี้ประมาณสี่ไร่นี่มา จอดรถได้สบายๆเลยครับขับรถเข้ามาจากริมถนนสายเอเชียก็แวบเข้ามาได้เลยครับ อุปกรณ์ตกแต่งมากมายครับ ก็จะมีระเบียงด้านหน้าไว้นั่งนะครับ นี่ฮะ ลูกค้าก็เริ่มกลับกันหมดแล้วฮะ ระเบียงด้านหน้าก็ นั่งสบายๆครับจิบกาแฟครับ ก่อนเข้ากรุงเทพฮะนี่ฮะ ช็อปด้าน